คุณผู้ชมคะการอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีทั้งหมด สิบสาม ร่างก็คาดว่าจะมีเพียงร่างเดียวที่ผ่านเข้าไปสู่วาระรับหลักการก็คือร่างของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่เสนอว่าควรจะต้องแก้ระบบบัตรเลือกตั้งให้มีบัตรเลือกตั้งสองใบเกิดคำถามนะคะว่าแล้วร่างของพรรคพลังประชารัฐจะเป็นอย่างไรด้วยช่วงนี้ติดตามการรายงานสดๆจากคุณยานีไหว้ครูรายงานจากรัฐสภาค่ะคุณยานีคะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะเรียกได้ว่าผิดคาดค่ะเดิมทีนายไพบูลย์นิติตะวันมั่นใจเขาว่าร่างแก้ของพรรคพลังประชารัฐห้าประเด็นสิบสามมาตราจะผ่านในวาระรับหลักการแต่ว่าตั้งแต่เริ่มโหวตจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่มีสวคนใดให้ความเห็นชอบร่างของพรรคพลังประชารัฐค่ะเรียกว่าสวคว่ำร่างของพรรคสืบเนื่องมาจากการแก้ในประเด็นเรื่องของการถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกงนั่นแหละค่ะ รัฐสภาใช้เวลาโหวตให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญมาจนถึงตอนนี้นานกว่า ห้า ชั่วโมงแล้วค่ะและจากการรวมคะแนนในเบื้องต้นนะคะที่ประชุมรัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างแก้รัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์ร่างที่ สิบสาม ค่ะคาดว่าน่าจะผ่านเพียงร่างเดียวด้วยที่มีสวให้ความเห็นชอบในตอนนี้มากกว่าหนึ่งร้อยคนแล้วค่ะและเสียงเห็นชอบของรัฐสภาก็เกินกึ่งหนึ่งแล้วค่ะ โดยเนื้อหาสาระการแก้สองมาตรานะคะเรื่องของระบบเลือกตั้งกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบค่ะกำหนดให้มาตรา แปดสิบสาม นะคะให้สภาผู้แทนราษฎรมีสสห้าร้อยคนแบ่งเป็นสสเขตเดียวเบอร์เดียวสี่ร้อยเขตและสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนค่ะและแก้มาตรา เก้าสิบเอ็ด นะคะการคำนวณสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อให้นำวิธีคำนวณตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กลับมาใช้ค่ะโดยคำนวณจากคะแนนรวมที่พรรคการเมืองได้รับทั้งประเทศนะคะและคำนวณเฉลี่ยสสบัญชีรายชื่อให้แต่ละพรรคที่จะได้รับตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายลูกค่ะ ขณะที่พรรคการเมืองพรรคเล็กนะคะส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ระบบเลือกตั้งเช่นนายแพทย์ระวีมาชมาดลพรรคพลังธรรมใหม่หรือนายคทาเทพเตเดชะเดชเรืองกูลพรรคพลังไทยรักไทยค่ะส่วนพรรคก้าวไกลและภูมิใจไทยงดออกเสียงในประเด็นนี้ค่ะ ทั้งนี้ก็มีแนวโน้มว่าร่างอื่นๆอาจจะตกไปนะคะทั้งร่างของพรรคพลังประชารัฐที่ผิดคาดค่ะจากที่คาดการว่าการเสนอแก้ห้าประเด็นสิบสามมาตราจะผ่านความเห็นชอบจากที่นายสจากที่นายไพบูลย์นิติตะวันแสดงความมั่นใจก่อนหน้านี้แต่ว่ามาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีสวคนใดให้ความเห็นชอบแม้แต่คนเดียวและเหตุที่ทำให้ร่างตกก็คาดว่าสืบเนื่องจากการถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกงในการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นั่นแหละค่ะ ค่ะคุณณัฐฐาคะมีปฏิกิริยาจากพรรคพลังประชารัฐนะคะหลังจากที่ประเมินแล้วว่าร่างของพรรคจะถูกตีตกพรรคก็เปลี่ยนท่าทีในการให้ความเห็นชอบร่างแก้ทั้ง สิบสาม ฉบับค่ะคาดว่าน่าจะหาพันธมิตรในพรรคการเมืองเนื่องด้วยร่างของพรรคพลังประชารัฐเองถูกตีตกนั่นแหละค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณยานีคะ